อ่า A มันเป็นฐานโอเคไหมครับ A A เขาเรียกว่าเป็นฐาน ส่วน N เขาเรียกว่าเป็นอะไร เป็นเลขชี้กำลังโอเคไหมครับ เป็นเลขชี้กำลัง เอ่อ มันหมายความว่า เอ่อ ขยายความนิดนึงก็คือ A คูณ A คูณ A อันนี้เรารู้แล้วล่ะ ทั้งหมด n ตัว โอเคไหมครับ อย่างเช่นสองกำลังห้า สองคูณห้าเป็นสิบ อย่างนี้ไม่ใช่นะครับ หมายถึงว่าสองคูณกันห้าครั้ง โอเคไหมเอ่ยสองคูณกันห้าครั้งก็เป็นสามสิบสอง งงไหมครับ ไม่งงเนาะ อันนี้คือ คือตัวแรกไอ้อันนี้ไม่ใช่สูตรแรก อันนี้เรามาดูสมบัติ สมบัติ เลขยกกำลัง ตามจริงสมบัตินั้นมันมีทั้งหมด แปด แปด อย่างด้วยกันนะฮะ ที่ครูไล่มา พยายามไล่มาทั้งหมดก็มีทั้งหมด แปด อย่างด้วยกัน อย่างแรกก็คือถ้า a กำลัง m คูณ อ่า อย่างที่หนึ่ง a กำลัง m มันหมายถึง a กำลัง m a กำลัง n บวก m โอเคไหมครับ อ่า ยกตัวอย่างอย่างเช่น สองกำลังสาม ถ้าฐานเหมือนกันน่ะ แล้วเอามาคูณกัน เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน สองกำลังสามคูณสองกำลังสี่ หมายถึงว่าสองกำลังสามบวกสี่ ได้สองกำลังเจ็ด โอเคไหมครับ นะ บางทีถ้ากำลังเยอะเกินไป เราก็ไม่ต้องไปกระจายกำลังนะครับ แต่กำลังไม่ถึงร้อย หรือว่ากระจายมาแล้วไม่ถึงพันแบบนี้เราสามารถที่จะทำได้ แต่ถ้าพันสองพันหมื่นแสนล้านเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปไปทำอะไรมัน โอเคไหมครับ ก็ปล่อยเป็นเลขชี้กำลังแบบนี้ไปดีกว่า ขึ้นอยู่กับอาจารย์ด้วยเนาะ แต่ส่วนใหญ่แล้วม .ห้า เนี่ยม .ห้า ม .หก เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยให้กระจายหรอก โอเคไหมก็ให้แค่ยกกำลังมาเฉยๆ ไม่เพียงแค่ม .ห้า ม .หก ม .หนึ่ง ม .สอง ม .สาม ก็ก็เป็นอันเดียวกันนะครับ อย่างที่สองนะครับ ถ้า a กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n ถ้าฐานเหมือนกันเลขชี้กำลังมาส่วน หรือว่าเขาเรียกว่าอย่างหนึ่งก็คือเอามาหารกัน a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n เนี่ยมันจะเท่ากันกับ a กำลัง m ลบ n โอเคไหมครับ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น สองกำลังแปดส่วนด้วยสองกำลังสามหมายถึงว่าสองกำลังแปดลบสามได้สองกำลังห้าแบบนี้โอเคไหมครับ ตามครูทันไหมเอ่ย ตามทันเนาะ ตัวที่สามถ้า a กำลัง m วงเล็บกำลัง n นะฮะ เอาเนี่ยมาคูณกัน a กำลัง m คูณ n หรือ อ่ะมาคูณกันเสร็จแล้วก็อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น สองกำลังสามคูณกับไอวงเล็บกับห้าแบบนี้ หมายถึงว่าสองกำลังสามคูณห้าออกมาเป็นสองกำลังสิบห้าแบบนี้ เอ้า สองกำลังสิบห้าแบบนี้โอเคไหมครับงงไหมเอ่ยไม่งงเนาะ
ไม่ครับ
อันไหนงงถามเนาะ เพราะว่าอันนี้เราเคยเรียนมาแล้วเพราะฉะนั้นครูก็จะได้ไปแบบเร็วๆนะครับ a กำลัง m ส่วนด้วย b กำลัง m นะฮะถ้าเลขชี้กำลัง เอามาคูณกันก่อนก็ได้ เดี๋ยว คูณกับ b กำลัง n ถ้าเลขชี้กำลังเหมือนกันดึงตัวร่วมขึ้นไปได้ a คูณ b ทั้งหมดกำลัง n แบบนี้โอเคไหมฮะหรือกระจายมาได้ a กำลัง m คูณกับ b กำลัง n เหมือนเดิมโอเคไหมกระจายมาทั้งข้างหน้าและข้างหลัง ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น สองกำลังสามคูณห้ากำลังสามหมายถึงว่าสองคูณห้า สองคูณห้าทั้งหมดกำลังสามโอเคไหมฮะดึงตัวร่วมออกมาได้สิบกำลังสาม สิบกำลังสามก็คือ หนึ่งพัน อันนี้งงไหมไม่งงเนาะนะครับ
ไม่ครับ
ตัวที่ห้านะครับตัวที่ห้าถ้า a กำลัง m ส่วน m a กำลัง n ส่วนด้วย b b กำลัง n เนี่ยเลขชี้กำลังเหมือนกันนะครับได้ a ส่วน b ทั้งหมดกำลัง n แบบนี้หรือเท่ากันกับ a กำลัง n ส่วนด้วย b กำลัง n กระจายมาแบบนี้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นห้าส่วน ห้ากำลังสามส่วนด้วยสิบกำลังสามแบบนี้หมายถึงว่าห้าส่วนสิบทั้งหมดกำลังสามโอเคไหมได้หนึ่งส่วนสองกำลังสามแบบนี้โอเคไหมครับหรือว่าได้หนึ่งส่วนสองกำลังสามได้หนึ่งส่วนแปดนั่นเองโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่งงเนาะ ตัวที่หกนะครับถ้า a กำลังศูนย์เท่ากันกับหนึ่งทันทีโอเคไหมครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ห้ากำลังหก y กำลังแปด z กำลังสิบสองทั้งหมดกำลังศูนย์ เห็นกำลังศูนย์อย่างเดียวนะตอบหนึ่งทันทีโอเคไหมฮะไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับอะไรกำลังศูนย์ก็คือหนึ่งหมดนะครับ ข้อที่เจ็ดอ่ะแต่เจ็ดเนี่ยมันเป็น เลข ชี้ กำลังที่เป็น ลบโอเคไหมฮะเลขชี้กำลังที่เป็นลบมันก็จะมีแบ่งออกเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสี่ โอเคไหม เจ็ดจุดหนึ่ง ก็คือถ้า a กำลังลบหนึ่งหมายถึงหนึ่งส่วน a โอเคไหมครับอ่ายกตัวอย่างอย่างเช่นสองกำลังลบหนึ่งเท่ากันกับหนึ่งส่วนสองนะฮะห้ากำลังลบหนึ่งเท่ากันกับหนึ่งส่วนห้า ลบเจ็ดกำลังลบหนึ่งเท่ากันกับหนึ่งส่วนลบเจ็ดแบบนี้โอเคไหม อ่าตัวเลขฐานกับเลขชี้กำลังต่างกันนะฐานถ้ามันติดลบก็ต้องใช้ลบ นะแต่เลขชี้กำลังเนี่ยสามารถเป็นบวกได้โดยการย้ายลงมาข้างล่างโอเคไหมครับงงไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่งงเนาะ โอเค บางคนเห็น เลขชี้กำลังเปลี่ยนหมดเลยทั้งฐานทั้งเลขชี้กำลังไม่ใช่นะครับเปลี่ยนเฉพาะเลขชี้กำลังอย่างเดียวที่มันเป็นลบแล้วกลายมาเป็นบวกโอเคไหมฐานติดลบยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมโอเคนะครับโอเคอ่ะ เจ็ดจุดสอง ถ้า a กำลังลบ n เอา ถ้า a กำลังลบ n นะครับ เท่ากันกับ หนึ่ง ส่วน a กำลัง n โอเคไหมฮะ ยกตัวอย่างอย่างเช่น สองกำลังลบสามเท่ากันกับ หนึ่ง ส่วนสองกำลังสามหรือว่า หนึ่ง ส่วนแปดโอเคไหมครับ อันนี้ตามครูทันไหม
ครับ
ตามทันเนาะ เจ็ดจุดสาม นะครับ ถ้า a กำลังลบ n ส่วนด้วย b กำลังลบ m นะฮะ พลิกขึ้นมาได้ b กำลัง m ส่วนด้วย a กำลัง n ในทางกลับกันถ้ามันเป็นลบย้ายขึ้นมากลายเป็นบวก ถ้ามันเป็นบวกย้ายขึ้นมากลายเป็นลบ โอเคไหมครับนะอ่ะอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นสองกำลังลบสามส่วนด้วยห้ากำลังลบสี่โอเคไหมฮะหมายถึงว่าห้ากำลังสี่ส่วนด้วยสองกำลังสามแบบนี้ อันนี้ตามครูทันไหมตามทันเนาะนะครับ อันนี้ข้อที่สอง เจ็ดจุดสี่ นะฮะถ้า a กำลัง a ส่วน b ทั้งหมดกำลังลบ n นะครับพลิกขึ้นมานะเป็น b ส่วน a ทั้งหมดกำลัง n นะเลขชี้กำลังจากลบก็กลายเป็นบวก ถ้าเราสลับส่วนเป็นเศษเศษเป็นส่วนโอเคไหมครับหรือสลับล่างสลับบนโอเคไหมครับก็กลายมาเป็นบวกได้นะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นสองส่วนสามทั้งหมดกำลังลบสี่หมายถึงอะไรสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสี่โอเคไหมฮะแบบนี้ออกมานี่เป็น เจ็ดจุดสี่ นะครับอ่ะ เจ็ดจุดสี่ เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเป็นเลขยกกำลังที่มันเป็นค่ารากตัวแปดนะครับอ่าเลขชี้กำลังอ่าเลขยกกำลังที่เกี่ยวกับค่ารากแล้วกัน เลขยกกำลังที่เกี่ยวกับค่ารากโอเคไหมครับอ่าถ้า a กำลังลบเอ่อ a กำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้นะครับ a ยกกำลังหนึ่งส่วนสองแบบนี้หมายถึงว่ารากที่ a ในทางกลับกันถ้ารากที่ a เท่ากันกับรากอ่ารากที่สองของ a นะเท่ากันกับ absolute อันนี้มันต้องเป็น absolute นะครับ absolute a ยกกำลังหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับตามครูทันไหมอย่างเช่นอ่ารากที่อ่าสามสิบหกก็ได้เราเราไม่ได้ถอดรากมาเฉยๆเราอาจจะแปลงให้มันเป็นสามสิบหกยกกำลังหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับแล้วแปลง adapt สามไอ้หกกำลังสองโอเคไหมอันนี้ไหวไหมครับหกกำลังสองทั้งหมดกำลังหนึ่งส่วนสองโอเคไหมครับเดี๋ยวให้มันติด absolute อันนี้ต้องเป็น absolute นิดนึง กันพอไหวไหมเอ่ย เดี๋ยวครูไปดูให้เนาะนะครับ เดี๋ยวสอนพี่แทนไทยครั้งเดียวแล้วก็จะไปสอนกันต่อ หนึ่งส่วนสอง โอเคไหมครับ อันนี้ตัดกันออกมาได้ absolute หก absolute หก ก็คือหก โอเคไหมครับ งงไหมเอ่ย
ไม่ครับ
ไม่งงเนาะ อ่า ต่อมา ถ้าอันนี้คือ แปดจุดหนึ่ง ลืมไปนะครับ ถ้าเป็น แปดจุดสอง นะครับ แปดจุดสอง มันก็จะเป็นรากที่ m ของ อ่า รากที่ n ของ a กำลัง m นะครับ มันแบ่งออกเป็น อ่า ก็ เอ่อ สอง สองแบบนะฮะ แปดจุดสาม นะฮะ รากที่ n ของ a กำลัง m อ่า อันนี้กรณี อ่า กรณี อ่า หรือเท่ากับก่อนก็ได้ อ่า เท่ากับ a อ่ะ absolute a ยกกำลัง m หนึ่งส่วน n นะฮะ หรือเท่ากันกับ absolute a ทั้งหมดกำลัง m ส่วน n นะครับ อ่า ในกรณีที่ n เป็นคู่นะฮะ n เป็นคู่นะครับ ในกรณีที่ n เป็นคู่ อ่า เดี๋ยวลบตรงนี้ออกก่อน ตามจริงในหนังสือมันกระจายนะฮะ แต่ว่าครูจับมารวมสูตรกันเลย โอเคไหมฮะ จะได้สอนครั้งเดียวจบครั้งเดียว โอเคไหมครับ เอ่อ อย่างเช่นรากที่สี่ของลบสองกำลังสิบสองแบบนี้ โอเคไหมฮะ นั่นก็หมายความว่าอะไร มันเป็นคู่หรือเป็นคี่สี่
คู่
คู่ โอเคไหมครับ เอาสูตรไหนสูตรหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวครูเอาสูตรข้างหลังแล้วกัน ลบสอง absolute ลบสอง สิบสองส่วนสี่ โอเคไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้น absolute ก็คือสอง อันนี้ตัดกันเหลือสาม โอเคไหม ก็กลายเป็นแปด โอเคไหมฮะ อันนี้ก็ตอบไปนะครับ แปดจุดสาม นะครับ แปดจุดสาม ถ้า จะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะค่าของมันจะเป็นลบหรือเป็นบวกก็ตามโจทย์นะคำตอบก็ออกมาเป็นบวกเสมอ โอเคไหมครับ คำตอบก็ออกมาเป็นบวกเสมอ อย่างเช่นรากที่หกของลบห้ากำลังยี่สิบสี่แล้วกัน โอเคไหมฮะ ครูต่างโจทย์ขึ้นมาเองอาจจะคิดยาวๆหน่อยนะฮะ เพื่อให้มันลงตัว เดี๋ยวมันไม่ลงตัวเดี๋ยวมันจะหาวุ่นวายนะครับ อันนั้นได้ลบห้าทั้งหมดกำลังยี่สิบสี่ส่วนอะไร ส่วนด้วยหก โอเคไหมฮะ ตามครูทันไหม
ครับ
งงไหมหกมาจากไหนยี่สิบสี่มาจากไหนไม่งงนะ
ไม่ครับ ครับ
อันนี้ก็ได้ห้า อันนี้ก็ได้สี่ คือหกร้อยยี่สิบห้า โอเคไหมฮะ ตามครูทันไหมเอ่ย
ครับ
หันเนาะนะครับ อ่ะ อันนี้กรณีที่มันเป็นคู่นะ แปดจุด สอง โจทย์คล้ายๆเออสูตรคล้ายๆกันกับ แปดจุดสาม แต่ว่ามันเป็นคู่กลายเป็นคี่นั่นเองนะครับ อ่ารากที่ n ของ a กำลัง m ในกรณีอ่า a กำลัง m วงเล็บวงเล็บนะไม่ใช่ absolute absolute มันต้องขีดตรงโอเคไหมหนึ่งส่วน n หรือนะครับ หรือ a กำลัง m ส่วน n นะครับ ในกรณีที่ n เป็นคี่นะครับ ในกรณีที่ n เป็นคี่นะฮะแตกต่างกันนิดนึงอ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น รากที่สามของลบสองกำลัง สิบห้า แบบนี้นะครับ ก็จะออกมาเป็นอะไร ก็จะออกมาเป็น
ลบสอง
อ่าลบสองกำลังสิบห้าส่วนสามไปเลย
ครับ
ตัดกันได้เท่ากันกับลบสองกำลัง
ห้า
ห้าหรือลบสามสิบสองเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่ามันสามารถติดลบได้ถ้ารากคี่อ่ะโอเคไหมฮะ แต่ถ้ารากคู่ไม่ว่าจะเป็นลบหรือเป็นบวกมันจะออกมาคำตอบออกมาเป็นอะไรเสมอ
บวก
อ่าเป็นบวกเสมอโอเคไหมครับ เป็นบวกเสมอแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นรากคี่ออกมาติดลบหรือออกมาเป็นบวกก็ได้ถึงแม้ว่าโจทย์ข้างในมันจะเป็นลบนะนะครับ แต่ถ้ามันเป็นอย่างเช่นรากที่ห้าของลบสามกำลังยี่สิบแบบนี้โอเคไหมฮะ นั่นก็จะได้อะไรลบสามกำลัง
ยี่สิบส่วน
ยี่สิบส่วนห้าโอเคไหมตัดกันออกมาได้เท่ากันกับลบสามกำลังสี่โอเคไหมลบสามกำลังสี่ได้แปดสิบเอ็ดเห็นไหมครับ มันอาจจะเป็นลบหรือเป็นบวกก็ได้ขึ้นอยู่กับเวลาเราตัดว่ามันเป็นคู่หรือเป็นคี่โอเคไหมถ้าเป็นคี่ก็ตอบลบถ้าเป็นคู่ก็เป็นบวกนั่นเองโอเคไหมครับงงไหมเอ่ยไม่งงเนาะนะครับอ่ะตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คืออ่ะลบยกตัวอย่างอีกสักตัวหนึ่งนะครับอ่าถ้ารากที่ถ้ารากที่เจ็ดของลบห้าเอ้ยไม่เอาลบห้าเอาบวกไว้กันห้ากำลังยี่สิบเอ็ดโอเคไหมฮะนั่นก็จะได้อะไรเอ่ยนั่นก็คือห้ากำลังยี่สิบเอ็ดส่วนด้วยเจ็ดโอเคไหมออกมาเป็นห้ากำลังสามโอเคไหมห้ากำลังสาม
ไม่ครับ
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าโอเคไหมครับอันนี้ก็แต่ถ้ามันเป็นบวกก็เป็นบวกอยู่วันยังค่ำนั่นแหละนะครับถ้าถ้าโจทย์มันเป็นบวกแต่ถ้ามันเป็นลบมันขึ้นอยู่กับโจทย์ว่าเลขชี้กำลังถ้าเราตัดออกมาได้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 คี่ก็ออกมาเป็นลบถ้าได้คู่ก็ออกมาเป็นบวกโอเคไหมครับซึ่งแตกต่างจากค่ารากที่มันเป็นคู่ไม่ว่าเป็นลบเป็นบวกมันออกมาเป็นบวกเสมอโอเคไหมครับนี่คือแปดสูตรของ exponential ที่ครูสอนไปนะครับทีนี้เราไปเปิดดูในหนังสือของเรานะครับอ่ะเปิดดูในหนังสือเลยเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวครู